บันเทิงแน่หาก Navara เจเนเรชั่นใหม่มาทรงนี้กับการปรับเปลี่ยนดีไซน์ในส่วนของจุดด้อยและเพิ่มในส่วนของจุดเด่น ที่ลูกค้าเรียกร้องมันจะเป็นดีไซน์ทั้งภายนอกภายในอัปเกรดให้ใหม่ ในรุ่นปี 2027 ที่มีการปล่อยภาพ Official ออกมา วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตเกี่ยวกับตัวรถว่าจะมีดีไซน์ออกมา สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนำมาชมภาพในส่วนของ render นะหลังจากที่มีการปล่อยภาพ Official ออกมานะครับ ซึ่งสื่อต่างๆก็มีการถอดแบบนะสำหรับ Nissan Navara เจนใหม่นะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงาม firm แล้วก็ดีไซน์นะต่างไปจากโฉมปัจจุบันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะ ด้านหน้ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของชุดไฟหน้าชุดกระจังหน้าใหม่รวมไปถึงโลโก้ของ Nissan นะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างนะมีการปรับเปลี่ยนดูแล้วสวยงามขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย detail ของตัวรถด้านข้างนะครับก็มีความคล้ายคลึงกับทาง Triton รวมไปถึง Frontier นะครับไฟท้ายที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนในส่วนของเส้นสายของตัวถัง และในส่วนของฝาท้ายนะครับกันชนท้ายมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างที่บอกว่ารุ่นนี้นะเขาจะปรับในส่วนของดีไซน์ให้ดูสวยงาม และมีความโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิมนะ เมื่อวิ่งบนท้องถนนแล้วก็สามารถแข่งกับคู่แข่งในตลาดทั้ง Toyota Isuzu Ford Ranger และแม้กระทั่ง Mitsubishi นะครับ Triton เลยนะครับ เส้นสายของตัวถังอย่างที่เห็นหน้าตอนนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเพียงภาพ render นะครับสปอยเลอร์หลังยังมีมาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 ชุดไฟท้ายเป็น Full LED นะครับรวมไปถึง กันชนด้านหลังนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์และที่เหยียบขึ้นนะครับบริเวณด้านหลัง แล้วก็มีคิ้วล้อมาให้นะครับ ถ้ามาทรงนี้สไตล์นี้นะครับฝาท้ายแบบนี้นะ แฟนๆสาวกของ Nissan คิดว่าจะสามารถต่อกรกับทั้ง Toyota Isuzu Ford Ranger นะแม้กระทั่ง Mitsubishi และรถ EV จากจีนได้หรือไม่นะครับ เส้นสายของตัวรถนะก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยน เขาบอกว่าเจนนี้นะครับจะเป็น Nissan หรือว่ากระบะที่ดีที่สุดในเท่าที่เคยมีมารวมไปถึงการปรับเปลี่ยนในส่วนของออปชันนะครับเทคโนโลยีต่างๆนะ Nissan รุ่นนี้จะใส่มาให้แบบเต็มระบบเลย ต้องดูว่าจะได้นะเทคโนโลยีจาก Mitsubishi มากน้อยแค่ไหน ในส่วนของ detail ด้านท้ายนะครับอย่างที่บอกไปว่าชุดไฟท้ายนะมีการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ให้แตกต่างจากทาง Triton ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเมื่อเทียบกับ gen เดิมก็ถือว่ามีความสวยงามกว่า โฉมปัจจุบันนะครับไฟท้ายโฉมปัจจุบันนะก็ถือว่ามีความสวยงามอยู่นะแต่อาจจะยังไม่โดนใจนะครับแฟนๆสาวกในเมืองไทยนะก็มีการเรียกร้องให้ปรับเปลี่ยนนะในส่วนของ detail ต่างๆ รวมไปถึงการปรับเปลี่ยน detail ภายในนะครับที่หลายคนก็แอบลุ้นว่าให้ใส่ภายในเหมือนกับ Z9 นะที่จำหน่ายยังจีนรวมไปถึง Frontier PHEV นะครับแน่นอนว่า 2 รุ่นนั้นนะก็มีดีไซน์ภายในค่อนข้างที่จะสวยงามและหรูหรานะครับอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีนะครับแน่นอนว่าเจนใหม่ของที่เขาบอกไว้ว่าจะเป็นรถกระบะที่ดีที่สุดของ Navara หรือว่า Nissan นะครับที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 นะครับและแฟนล่ะครับถ้ามาทรงนี้นะด้านหน้านะครับไฟหน้าเป็น แฉก 3 ชั้นนะครับไฟ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ detail กระจังหน้าใหม่นะครับ shape ตัว V ก็จะหายไปนะไฟตัดหมอก รวมไปถึงกันชนด้านหน้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคิ้วล้อนะครับเสริมในส่วนของความดุดันนะครับหัวเก๋งมีการปรับเปลี่ยนดูแล้วก็คล้ายกับทาง Triton อยู่ แต่ก็ได้ความแข็งแกร่งในส่วนของเราหรือว่า rack หลังคามาให้นะครับแล้วก็มีในส่วนของเส้นสายของตัวรถนะที่เด่นชัดนะครับมากขึ้นกว่าโฉมปัจจุบันนะครับเมื่อวิ่งบนท้องถนนก็จะมีความสวยงามนะครับแล้วก็โดดเด่นนะเขาก็จะปรับในส่วนของจุดด้อยนะครับแก้ไขนะแล้วก็เพิ่มในส่วนของจุดเด่น แน่นอนว่าแชสซีหรือว่าช่วงล่างต่างๆนะครับก็จะใช้ร่วมกับทางมิตซูบิชินะครับรวมไปถึงการใช้โรงงานที่จะผลิตนะในส่วนของรถยนต์ทั้ง Navara แล้วก็เทอร่านะครับถ้ามาแบบนี้นะแฟนๆคิดว่าจะสามารถกอบกู้ในส่วนของยอดขายให้กับ Nissan ได้หรือไม่นะครับ แทนโฉมเก่านะครับแทนโฉมปัจจุบันนะโฉมปัจจุบันก็ถือว่ามีความโดดเด่นนะในส่วนของ ช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์นะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ของ Nissan เองก็จะเป็น 2.3 นะครับ twin turbo 190 ม้า 470 นิวตัน แต่ถ้าเป็นใช้ร่วมกับทางมิตซูบิชินะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับก็มีแรงม้านะครับมากกว่าของทาง Nissan อยู่นะถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่ 204 แรงม้า แล้วก็ 470 นิวตัน แต่เขาก็มีให้เลือกนะครับหลากหลายขุมพลังนะต้องรอดูว่าทาง Nissan นะครับจะได้เทคโนโลยีของมิตซูบิชิมามากน้อยแค่ไหนนะครับทั้ง feature นะครับ feeling ต่างๆนะการขับขี่นะครับแน่นอนว่าต้องทำให้ดีที่สุดนะสำหรับ Nissan นะเจนใหม่นะในส่วนของกระบะอย่างที่เขาเคยบอกว่าจะเป็นกระบะที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ Nissan รอติดตามแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงถ้ามาทรงนี้กับ Navara Generation ใหม่ปี 2020